สวัสดีค่ะ พบกับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่พบกันทุกครั้งก็จะมีวิธีการทำธุงลายใหม่ๆมาแบ่งปัน ส่วนอุปกรณ์นั้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแปลกใหม่สวยงาม สามารถที่จะนำไปตกแต่งสถานที่ต่างๆได้ตามใจคุณเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีธุงลายเส้นสี่เหลี่ยมมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ลองทำดูนะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีลูกปัดสวยๆสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นลายเส้นธุงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ พร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ มีดังนี้ มีไหมพรม มีไม้เสียบลูกชิ้น 7 นิ้ว มีดินสอกรรไกร ไม้บรรทัด แล้วก็มีเข็มด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะเพิ่มสีสันด้วยลูกปัดสวยๆแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องวัดความยาวของไม้ก่อนนะคะ หาจุดกึ่งกลางของ 7 นิ้วก็คือ 3 นิ้วครึ่งค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายแหลมๆออกทิ้งไปนะคะ เริ่มแรกพันไม้ทั้งสองให้ติดกันก่อนนะคะ พันตรงที่ใช้ดินสอทำเครื่องหมายเอาไว้อะค่ะ พัน2รอบแล้วก็รัด2รอบนะคะ เพื่อความแน่นค่ะ เวลารัดนะคะก็จะทำให้ไม้เคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยับได้นะคะ ให้อยู่ตรงที่เอาดินสอทำเครื่องหมายไว้นะคะ ขยับได้ให้อยู่กึ่งกลางตรงที่เอาดินสอทำเครื่องหมายไว้นะคะ แล้วก็ขยับไม้ให้เท่าๆกันด้วยนะคะ เมื่อไม้ทั้งสองเท่ากันแล้วก็คลี่ออกมาให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มพันค่ะ พันช่องละ3รอบก่อนนะคะ ด้านนู้นที ด้านนี้ทีนะคะ พันเพื่อให้ไม้แน่นและติดกันเป็นรูปเครื่องหมายบวก สำหรับการพันนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนทุกท่านนะคะ คิดว่าพันกี่รอบก็ได้ค่ะ ให้ไม้มีความแน่นนะคะ เมื่อคิดว่าแน่นแล้วก็ทำเป็นห่วงเพื่อปิดชิ้นงานให้แน่นมากขึ้นค่ะ เอาเข้าไปที่ไม้ไผ่แล้วดึงให้แน่นนะคะ ไม้ของเราก็จะไม่ขยับแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ ต่อไปนะคะ ก็ใช้ดินสอทำเป็นเครื่องหมายเอาไว้นะคะ ว่าไม้นี้เป็นไม้เริ่มต้นค่ะ ไม้เริ่มแรกของเรานะคะ เริ่มพันเลยค่ะ พันไม้ที่1 1รอบนะคะ ไม้ที่2 1รอบค่ะ ไม้ที่3ก็1รอบค่ะ ไม้ที่4ก็1รอบนะคะ แล้วก็วนกลับมาที่ไม้ที่1ที่ใช้ดินสอทำเป็นเครื่องหมายเอาไว้นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พันต่อเลยค่ะ พันเหมือนเดิมนะคะ ไม้ที่2ค่ะ แล้วก็ไม้ที่3 ไม้ที่4 แล้วก็วนกลับมาไม้ที่1นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะให้ทุกคนทุกท่านพันค่ะ พันไปเรื่อยๆๆจนครบ5รอบนะคะ แล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ5รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ทำการพันที่ไม้จุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ พันเพื่อปิดชิ้นงานสีเหลืองนะคะ พันขึ้นไปเลยค่ะ พันขึ้น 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 แล้วทำเป็นห่วง ปิดชิ้นงานไม่ให้ด้ายไหมพรมหลุดออกมาจ้า เดี๋ยวมาดูชิ้นงานด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้กรรไกรตัดเพื่อเปลี่ยนสีของไหมนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนสีของไหมต้องกลับมาที่ด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ด้ายไหมพรมรัดค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ แล้วไปต่อค่ะ ไปไม้ที่2 ที่3 ที่4 แล้วก็วนกลับมาไม้ที่1 ทำเหมือนกับสีเหลืองนะคะ ทำวนไปเรื่อยๆๆครบ5รอบ แล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ5รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องตัดปลายไหมทิ้งไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ ตรงนี้ พันขึ้นพันขึ้นปิดชิ้นงานสีเขียวอ่อนค่ะ ใช้กรรไกรตัดเพื่อเปลี่ยนสีของไหม แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะคะ ก็ต้องมาเอาปลายไหมตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่ามีความแน่นแล้วค่ะ แน่นแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนสีของไหมนะคะ จะพันที่ไม้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ จะเป็นการพันที่แตกต่างนะคะ จะพันไม้ตรงข้ามนะคะ พัน1รอบแบบนี้แล้วก็หมุน แล้วก็พัน1รอบ แล้วก็หมุน ตัดปลายไหมทิ้งไปทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อความสวยงาม ดูดีแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ หมุนแล้วก็พัน หมุนแล้วก็พันนะคะ แบบนี้ จะทำทั้งหมด 40 รอบนะคะ สำหรับสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ พันไปเรื่อยๆๆครบ 40 รอบแล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ 40 รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการปิดชิ้นงานสีเขียวเลยค่ะ โดยการ พันนะคะ พัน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  แล้วก็ทำเป็นห่วงนะคะ เอาเข้าไปที่ไม้ไผ่ ดึงให้แน่นเพื่อไม่ให้ไหมหลุดออกมานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะนำสีเขียวนั้นมาพันอีกไม้หนึ่งค่ะ การพันนะคะก็พันที่ไม้แบบนี้โดยไม่ต้องรัดเลยนะคะ พันแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะยังไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถที่จะรัดเหมือนเดิมก็ได้ค่ะ พันทับปลายไหมนะคะ พันเหมือนกันกับสีเขียวที่ผ่านมานะคะ สำหรับไม้นี้นะคะก็จะพันทั้งหมด 40 รอบเหมือนกับไม้สีเขียวที่ผ่านมานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมตัดปลายไหมทิ้งไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นไหนก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมตัดปลายไหมทิ้งค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ให้ทุกคนทุกท่านพันไปเรื่อยๆๆจนครบ 40 รอบ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทำการปิดชิ้นงานสีเขียวค่ะ ใช้กรรไกรตัดเพื่อเปลี่ยนสีของไหมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้สีขาวในการพันนะคะ พันไม้1ไปไม้2 ไม้2ไปไม้3 ไม้3ไปไม้4 แล้วก็วนกลับมาที่ไม้ที่1นะคะ พันแบบนี้ไป2รอบค่ะ เป็นการแต่งขอบนะคะให้ดูสวยงาม เมื่อครบ2รอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานนะคะ ใช้กรรไกรตัดเพื่อเปลี่ยนสีของไหมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะใช้สีเหลืองนะคะในการพัน สำหรับสีเหลืองนี่นะคะ ก็จะพันทั้งหมด2รอบนะคะ พันไปตามสีขาวเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะก็จะตัดปลายไหมเก็บรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับสีเหลืองนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ พันค่ะพัน พันไปเรื่อยๆนะคะ พันไป2รอบ แล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ2รอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานนะคะ โดยการพัน แล้วทำห่วงดึงให้แน่นค่ะ ตัดปลายไหมเพื่อเปลี่ยนสีของไหม ต่อไปจะใช้สีเขียวอ่อนนะคะในการพัน สำหรับสีเขียวอ่อนนี้นะคะ ก็พันไปตามสีเหลืองเลยค่ะ พันทับปลายไหมให้แน่นนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ให้ทุกคนทุกท่านค่ะ พันค่ะพันไปเรื่อยๆๆจนครบ2รอบแล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ2รอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ใช้กรรไกรตัดเพื่อเปลี่ยนสีของไหมนะคะ ต่อไปจะใช้สีเขียวเข้มนะคะ เป็นสีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชิ้นงานชิ้นนี้นะคะ พันค่ะพัน พันไปตามสีเขียวอ่อนเลยนะคะ เมื่อพันมาถึงจุดเริ่มต้นก็จะมีการพันที่แตกต่างนะคะ โดยการพันปิดชิ้นงานค่ะ ตัดปลายไหมทิ้งนะคะ แล้วก็เริ่มพันปิดชิ้นงานไม้แรกเลยค่ะ พันทั้งหมด 10 รอบนะคะ เสร็จแล้วอ้อมมาด้านหลังค่ะ พันไม้ตรงข้ามก่อนนะคะ พันเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบค่ะ เมื่อพันครบ 10 รอบแล้วก็ทำการปิดชิ้นงานค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ใช้กรรไกรตัดยาวนิดนึงค่ะ การพันจะพันปิดชิ้นงานทั้งหมด 4 ไม้นะคะ ไม้เนี้ยด้านนี้ค่ะจะเป็นไม้ที่ 1 นะคะ อันนี้ 2 3 4 พันปิดเนื้อไม้ทั้ง 4 มุม 4 ด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูกันค่ะ เมื่อพันครบทั้ง 4 ไม้แล้วนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดให้เหลือไว้ยาวนิดนึงนะคะ เอาไว้แขวนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ทำการเก็บปลายไหมซ่อนปลายไหมเลยค่ะ การเก็บปลายไหมซ่อนปลายไหมนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานนั้นดูดีสวยงามแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ดูละเอียดมากขึ้นนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ก็จะเหลือ ได้ไหมพรมอยู่ไม้เดียวนะคะ คือไม้นี้ แต่นะคะ ก็ต้องทำให้ได้ไหมพรมนะคะ อยู่จุดกึ่งกลางของไม้นะคะ โดยการที่แทงเข็มเข้าไปค่ะ แล้วดึงด้ายให้สุดนะคะ ให้ด้ายอยู่ตรงกึ่งกลางของไม้นะคะ เวลาที่แขวนนะคะ ก็จะทำให้ธุงมีความสวยงามนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวค่ะ ต่อไปก็จะมาเพิ่มลายเส้นของธุงนะคะ โดยการ มัดปมด้ายก่อนค่ะ เปลี่ยนสีของไหมนะคะ เป็นสีขาว หรือว่าถ้าใครไม่ชอบสีขาวนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ เมื่อรัดปมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แทงเข็มค่ะ จากด้านล่างขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปอีกไม้หนึ่งค่ะ สะกิด ได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ดึงให้สุดเลย สะกิดได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มสีสันของธุงให้มีความแปลกใหม่แล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ สำหรับสีขาวนี่นะคะ ตรงนี้ก็จะทำทั้งหมด2รอบค่ะ ธุงหรือตุงเป็นสัญลักษณ์ทางความเชื่อและวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะ และปัจจุบันนำมาประยุกต์เพื่อประดับตกแต่งสถานที่ต่างๆ เช่น สถานที่ท่องเที่ยว รีสอร์ท งานแต่งงาน งานเกษียณราชการ งานอื่นๆ งานบุญ งานประเพณีต่างๆ และสามารถทำถวายวัดได้ค่ะ เมื่อครบ2รอบแล้วให้กลับมาด้านหลัง ระยะห่างอยู่ที่1เซนติเมตร แทงเข็มจากด้านล่างขึ้นบนนะคะ ดึงได้ให้สุด แล้วไปต่อไม้2เลยค่ะ แทงเข็มเข้าฝีเข็มเดิมนะคะ ดึงให้สุดค่ะ แล้วก็ไปต่อไม้ที่3เริ่มแล้วใช่ไหมคะ เริ่มจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปต่อค่ะ ไปไม้ที่4นะคะ ดึงได้ให้สุด แล้วก็แทงเข็มเข้ามาฝีเข็มเดิม แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะได้สี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ระยะห่างนะคะของฝีเข็มก็จะอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะให้คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ทำสี่เหลี่ยมแบบนี้ทำไปเรื่อยๆๆๆจนครบ5เส้นนะคะ แล้วมาดูชิ้นงานกันค่ะ เมื่อครบ5เส้น เส้นละ1รอบนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มีความสวยงามนะคะ ต่อไปก็จะทำการ ปิดชิ้นงานสีขาวแล้วนะคะ แทงเข็มสะกิดไหมเพียงเล็กน้อย แล้วก็พันที่หัวเข็มดึงให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพื่อที่จะปิดชิ้นงานด้ายไหมพรมสีขาวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามโดยการนำลูกปัดสวยๆนะคะ มาตกแต่งเพื่อให้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะแทงเข็มจากด้านบนนะคะ ในช่องนี้ค่ะ ให้ทะลุมาด้านหลัง ตรงกลึ่งกลางนะคะ แบบนี้ ดึงให้สุดค่ะ ปมของด้ายก็จะซ่อนอยู่ด้านในนะคะ ต่อไปก็เลือกลูกปัดสีสวยๆตามใจคุณเลยค่ะ เพิ่มสีสันให้มีความโดดเด่นสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับความยาวนะคะก็ วัดเอาค่ะแบบนี้นะคะ สีส้มก็น่าจะพอดีแล้วนะคะ โอเคค่ะ เมื่อ ร้อยลูกปัดได้พอดีแล้วนะคะ ก็แทงเข็มนะคะ แล้วก็ดึงด้ายให้ตึงค่ะ ร้อยลูกปัดอย่างไรนะคะ ให้สวยงามก็มีการแทงเข็มย้อนกลับเข้ามาที่ลูกปัดนั่นเองค่ะ ดึงให้สุด ดึงให้แน่นนะคะ แทงเข็มเข้าไปในลูกปัดทุกลูกเลยนะคะ จนมาถึงจุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ แทงมาเรื่อยๆนะคะ เหลืออีก2ลูก โอเคค่ะ เมื่อมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เราก็ร้อยลูกปัดต่อไปเลยค่ะ สำหรับสีของลูกปัดนี้นะคะ แล้วแต่ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สีของลูกปัดจะมีสีสันเยอะแยะมากมายนะคะ ชอบสีไหนก็ใช้สีนั้นแล้วกันนะคะ ค่ะ เมื่อ ร้อยลูกปัดครบแล้วนะคะ ก็ทำการจัดลูกปัดนะคะ ให้มีระเบียบสวยงาม จัดได้ให้อยู่กึ่งกลางของไม้นะคะ ดึงให้สุดค่ะ โอเคนะคะ เมื่อดึงแน่นแล้วนะคะ ก็ทำการปิดชิ้นงานนะคะ โดยการแทงเข็มนะคะ แล้วก็พันที่หัวเข็ม ดึงให้แน่นค่ะ ต่อไปนะคะ ก็แทงเข็มเพื่อที่จะซ่อนปลายไหมนะคะ ดึงให้สุดนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ชิ้นงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ยังเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ทำเหมือนกันค่ะ เริ่มแรกก็อย่าลืมรัดปมด้ายก่อนนะคะ เมื่อได้ปมด้ายมาเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ ก็จะแทงเข็มนะคะ แทงเข็มจากด้านหน้าแบบนี้นะคะ เข้าไปในช่องแบบนี้ แทงให้ทะลุมาด้านหลังดึงให้สุดแล้วปมด้ายก็จะเข้าไปซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทำการร้อยลูกปัดเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ช่องเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมให้กำลังใจทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามานะคะ และก็สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับธุงลายเส้นสี่เหลี่ยมตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ เย็บปักถักร้อยตามรอยแม่นะคะ ก็จะมีวิธีการทำธุงลายใหม่ๆมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ชมเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมื่อทางช่องลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของช่องเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่นะคะสำหรับธุงลายเส้นสี่เหลี่ยมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับวิธีการทำธุงลายเส้นสี่เหลี่ยมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจทำธุงทุกคนทุกท่านนะคะ
ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มีลูกปัดสีสันสวยงามค่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นลายเส้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อเวลาทางช่องลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้เห็นก่อนใคร รักทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย